สวัสดีค่ะพี่น้องเจอเจอกันอยู่ที่ป่าอีกเด้อค่ะฝนตก ในสามมือแล้วหลังจากที่ฝนตกได้สามมือแล้วเขาโคกเขาป่าคือเก่าแหละค่ะ หาเลาะอุ้ยบักคันจ่อง ออกหน่วยอ่อน บักคันจ่องไข่ๆบักคันนิ่งเลยณป่าบ้านผือใหญ่อำเภอรัตนะจังหวัดสุรินทร์มื้อนี้ก็ หาทุกอย่างที่กินได้จีนู่นเห็ดมาซ่อมเห็ดน้ำเพื่อหมาน ไปไปเบิ่งไปหลุ่นกันเลยค่ะพี่น้อง นี่ ขับรถมานำทาง มาพอแล้วพี่น้อง โอ้ยโชคดีสั่ง โอ้ยหลังจากที่ฝนตกพอเห็ดขอนขาวมาเด้ออ้าย เก็บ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 ข้างทางเลย ต้นเหลื่อมแท้ๆนี่แม่น อุ้ยเห็ดขอนขาวธรรมชาติลุยเลย สาดให้เบิ่งก่อน ว่ากำลังอ่อนๆอุ้ย
มา สวัสดีครับสวัสดีแฟนครับทุกทุกท่านทุกผู้ทุกคน
มาแต่เช้า
แม่นครับอ้าวดวงดีโชคหมานวาสนาผ้าน้ำทรง มาให้เห็นครับ
อืม
ถือว่าเขาป่าก้อนหมู่ผู้ใดเขา
พูนความจริงแงกหัวไปแต่ทางพุ่นได้แงกหน้าไปแต่ทาง
แม่น ผู้ใดเขาก้อนผู้นั้นได้ก้อนล่ะพี่น้องเห็ดปีนี่
อืม อุ้ยเสือจะนั่งเก็บเลย
นี่ เห็ดขอนขาวจากธรรมชาติของแท้ นี่ ตามจริงเก็บได้หมดเลยครับนี่ครับผู้เพิ่นปลูกขายนี่ไอ้ที่ว่าเป็นก้อนเชือกเขาก็เก็บขายดอกซ้ำนี่ล่ะ โอ้ยก็เห็นแต่มือ
นะ
เขาผิดมุมนี่นี่
นี่บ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 ่ผิดหรอก อืม
เอาเทือละแถว
นะ
เอาเป็นแถวไปก่อน
แถวบนอุ้ยเสียดาย
สาบแล้วพี่น้อง
นี่เก็บเก็บได้ยัง
ตามจริง
เก็บเลยแหละ
เก็บเลยแหละ
กระสอนคอยถืออยู่
แต่หันอันใดน้อยๆหลายก็บ่เอา
อืม อุ้ยพี่น้องเอ้ย ได้บายแล้ว
นี่
อ่อนๆเลยแหม
อ่อนครับ
ความจริงมื้อนี้มีโครงการอยากไปหลายบ่อยู่
โอ้โอ้โอ้สิหงายหลัง
อย่าอย่าขึ้นง่อยขอนเด้อระวัง
นี่ไหมนี่ไหมเอานี่ก่อน
อุ้ยอ่อนๆให้มือ
นี่นี่ทางเทิงนี่ไหม เออ
ทั้งเทิงทั้งไตเด้นั่นทั้งเทิงเจ้าทั้งไตข่อย
มึงที่เหลือพี่น้องมันหนาตึ๊บ
อุ้ย อื่นสะอ่อนเด้ ก็ยังว่า แงกมาพอพอดี
นี่
บดเขาสิดึงมาให้พอ โอ้ย
เหมือนกันกับที่เขาเพาะขายเลยแต่อาจสิแสบกว่าครับพี่น้องเพราะว่า
อืม ธรรมชาติ
เกิดตามธรรมชาติเลย
ค้อนเหลื่อมค้อนบักเหลื่อมมั้งนี่ คิดว่า
น่าจะ
อืมบ่แม่นค้อนพันศาสตร์ดอก
เอาจากใส่
นี่เขามีเขามีโตนี่เขา
แมน
โตเถ่าเขาเขา
นี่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 ดอกแม่
นี่ ดอกแม่เขาเคยนี่
นี่
เขาเคยโอ้ สัมพ่อเลยเนาะอืม อุ้ยได้เก่งอ่อนๆเลย
อุ้ยนี่ไหมเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ไหม
อืม โอ้ย แบบอุ้ยดึงง่ายเลยอุ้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 ย อืม มือเหี่ยวเหี่ยวนี่หยุ่มดีเนาะโอ้นั่นหยุ่มดีเนาะ
ว่าแล้ว โอ้เรื่องเห็ดนี่ไม่หมดตัวนั้น
หมดไม่เอียง
หมด
อืม ป่าบ้านผือใหญ่ ผู้ใดชินนี่สุดยอดเลยได้ได้กินเห็ดปวกก่อนหมู่ได้นี่
เมียน ป้าบ้านผือครับ
ป่าบ้านผือใหญ่
อำเภอรัตนะหม่องกุดจีนูนนั่นแหละพี่น้อง
อืม ว่ากะสิคันแม่นอันนี้กะสิเลี้ยวเบิ่งเห็ดนำ
เมียนอู้ยเอาเครือยาวให้ผมในเปียงนี่ไหมเงานี่ไหม นี่
ปาดอ่อนๆเลย อืม กินแล้วได้กินแล้ว โอ้ยหล่นไปเห็นหยัง หิงเตะ
เห็ดขอนขาวนี่ เป็นเห็ดที่เก็บได้โดน
น่ะ
อายุยาวกว่าเห็ดนางร่มนางฟ้า
แบบใด อยู่ในขอนได้ดุนถึงจะ
เก็บได้โดนออกโดนแมนออกได้เป็นปีปีเคิงบุญ
เก็บไว้อ๋อ ออกได้ ออกได้ตลอด
แมนครับ
อ๋อคันถือความซุ่มความหยังจังสี่ว่าซั่นเถาะ
แมน โอ้ย
อ่อนๆ
อ่อนๆเลยมึงเอาที่ละพี่น้อง
หอมดิ
นี่
อะไรฮะทางนี้ก่อน
อ๋อนี่นี่ครับเออนี่ละนี่ละก่อน
อืม คอยขนีป่ะ
นี่ ช็อตเงาๆเลย
อืม
อื
เฮ้ยดอกซับนี่นี่สุดยอดเลย
ม
อืม กำลังอ่อนๆ
นี่
มีแต่คน ตั้งตาตั้งตารอถ้าเก็บเห็ดมีบ่เจ้นั่น
มึงกันนะมึงมึงดีๆนะใส่ทางไหนอีก
พี่ พี่ โอ้ยกำลังเกี่ยวนี่แหม กำลังจะใหญ่
เก็บได้คือกันเอารอดเป็นหยัง
เก็บ เฉพาะดอกเนาะ
ครับ
ซูนไม่เป็นไรเนาะ
เก็บเลย เก็บเลยครับปัญหาหลักๆของเห็ดขอนขาวนี่ ที่ย่านที่สุดแล้วก็บ่เกิดนี่คือราเขียว
นะลาเขียว
ครับถ้ามีราเขียวนี่บ่เกิดเลย
อ๋ออ๋อไอ้บ่แมน
ราเขียว
ไม่ใช่เขาไม่ได้เอื้นว่าลาเขียวเขาเรียกว่าสาหร่ายหรือว่า
ราเป็นเชื้อรา
ตี
ครับ
อ๋อ <laughs> โจลีเทียงกัน เสียดายไป
นะ
อาจจะหมาน
นี่ครับ
นี่ได้ได้แกงหนึ่ง
คุณว้ายว่าแล้ว
เออ
แกงถ้วยบักใหญ่เลยเหรอพี่น้อง
เออไป
เน้นๆแม่นครับ
เพื่ออาจจะมีอีก
นี่ อ่ะตามไปลุ้นกันต่อเลยครับพี่น้องมานี่
ได้เห็ดขอนขาวล่ะมาหาแนว เมือดใส่ แกงใส่เห็ดค่ะพี่น้อง
แม่น
ลองมาเลาะปลาหน่อใหม่น้ำเบิ่งก่อน
ก็เลาะไปเรื่อยแหล้วพี่น้อง
นี่เอามีดนะ
ถือว่าเฮามาซ้อมนำ
ตัดเครือตัดเครือ
เดี๋ยวแป๊บนึง
มันก็ยังบ่ทันออกดีดอกหน่อไม้มันก็สิออกพร้อมเห็ด ก็คนเฮาก็อยากเนาะ <laughs> โอ้ หน่อเต่านอน
หน่อเตา
หน่อเต่าฮื้อหน่อนางดิน
เฮาเข้าถึงทางมัน
อยากเหลียวแหวกไปติล่ะ มันเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าละมันนั่นนี่ อุ้ย ต้องพูดแหละยับไปอีก ปาดให้ดังควก คันมีเวลาก็สิได้อันนี้อยู่ค่ะพี่น้อง
โอ้ยผลเพิ่นออกจากทาง
มามาเจ้าถือกล่องมือข่อยถึง่นี่มีดถึง
แม ของฉันนะ
เจ้าบ่ต้องแสดงดอกข่อยสิแสดงเอง
ออกโทรทัศน์นำก็บ่ได้
<laughs> ดีนะขากล่องยาว อันน้องต้นน้องก้อนก็ส่วนไปอยู่ไดไปเอาไอ้นั่น หน่อไม้ นางดิน
เฮาก็ติดงานแหน่
ยังเดินทางไกลก็บ่ใกล้ดอกเว้าถึงว่า
บ่ไกล
ช่วงนี้มีงานอยู่ อุ้ย มันแก่หรือมันอ่อน หรือมีดบ่เข้า
บ่แม่นมีดน่ะเข้าโพด ไปป่าถึงหม้องแก่เนาะ
เนาะ
อืม
เออ
เออจั่งซั้นนะแม่ นี่เขาเอิ้นหน่อเต่าครับพี่น้อง
อืม
นี่เอาไปแกงเหมือดใส่กัน
ก็เห็ดขอนขาว
แม่น อือฮึ การเอาหน่อไม้ไผ่ป่านี่พี่น้องหันมุดแล้วต้อง โยนมีดโยนหยังไปก่อนหันสิออกก็โยนมีดโยนหน่อไม้ออกมาก่อน ห้ามหวง มีดนั่น
หัวเงาเงา
เออหวงเงาเงาไว้ดิโยนออกมาก่อนเลย
เดี๋ยวพดได้พอแกงบ่ มีบ่คือบ่ หมู่เฮาก็เสาะแสวงหาดีเนาะ
คือ
หาจิกหลีกหาจอกหลอกปลานั่นปลานี่
เฮ้ย
ไปหลายป่าอยู่เด้อนี่
มันจะว่าหาจริง
มื้อ <laughs> มาหาเห็ดสดไปแหว่ปลาหน่อใหม่
อืมเลาะไปเรื่อยแล้วพี่น้อง
แต่ละ แต่ละมองนี่คนละอำเภอเลย <laughs> ใจห่อนอยากกิน
นอเพิ่นออกตั้งแต่ฝนตกรอบแรก
นี่เด้ นี่นี่ยาคุ้ม
เออซิมึงไงซิมึง
นี่ยาคุ้ม
เออ อะไรซิมึงไงอย่าค่ายเด้อในยืนพร้อม
เม็ดอีหยังนี่ อ๋อ
มันตาดำตาแดงบ่
บ่แมน อุ้ยหมดเด้
สายเบื่อ
บ่ หน่วยยานาง
น่ะ
อุ้ยพูนเออเต็มอยู่ ต้นผักแสงก็มี
น่ะ
เออเพราะว่ามันเป็นปลาท่าม บ่มีโอ้ยผีเพิ่นเพิ่งกำลังเตาหน่อยๆแหม
เฮ้ย
อุ้ย มีแห้งเลยอุ้ยนี่ได้เร็วนั่นข่อยซองข่อยซอง ตัวนี้เอาไม่ได้
เฮ้ย
พี่ตัวพี่เอาได้พี่
ไหนตัวตัว
พี่พี่พี่ คืนคืนทั้งพุ่น
เดี๋ยวถาแป๊บนึง
พ่อได้แกงเหมือดใส่กันนะเห็นหุงบ่ นอนนั่งดินบ่
โอ้โหคนไปแข่งกันเลย
สิแห้งมาถือผลใครแน่ ใส่เบิ่งลองอันนี้เบิ่ง
อะไรชงเดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ยยังยังยัง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นกัน
ยังอ่อนอยู่ ถ้าถั่วท้องข้างสุดเลยแหละ
สุดแล้ว
<laughs> สุดจนหอดหากอันนี้ล่ะ
มองนี้ละเออมองนี้ละ
เอ้า เอ้า ยำขาดบ่ล่ะ
หืม
กินหุ่นบ่อยากได้ซ้ำมื้อนี้ <laughs> บาน้ำเฮ็ดบาน้ำฟ้าฟ้าลายน้ำ <laughs> อืม
ห่วย
ซ้ำนี่ก็เศร้าหาบหาบหาบล่ะ
ก็
บื้นขึ้นหน้าผาบางหนึ่ง
บ่ทันได้ อันซ้อมเด้มื้อนี้ถือว่าซ้อมเอาหน่อไม้
ก็สิมีเทิงเอาหน่อไม้เทิงอันนี้ พอกระทายเออขึ้นผาขึ้นดงไปทั่วทีบเลย
อุ๊ย
บ่ได้กินข้าวก็จังซี่แหละดึงมา ดึง
ดึงบ่ออก
ดึงมาพี่ อืม เออ เอ้ย พอได้เมือดแล้ว
การเอาหน่อไม้ไปป่านี่เป็นอิหยังที่ทรหดสุดยอดเลยพี่น้อง
<laughs> นี่แค่เริ่มต้น
เว้าแรงก็บ่ได้ห้ามถามกันพร้อม
มาอ้ายมาเขาเห็นอีกแล้ว อันนี้ส่งสีใหญ่อยู่ อุ้ยนี่ได้น้อยใหญ่นำนี่ ฮ่าพูนนี่
อิหยังพ่อเฮ็ดปวกติ
อุ้ยนี่ปานนั้นมาบ่เห็นเพิ่นมา
ดอกยางแห้ง
พี่น้อย น้อยใหญ่แฮงพี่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  นี่ แล้วก็นี่ นี่มา
โอ้
แต่เสียดายเนาะเพิ่น
แม่นครับ ก็คือว่าล่ะพี่น้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
อันนั้นบ่ล่ะใส่ได้บ่ล่ะ
ขึ้นอยู่ได้ได้
อันนี้ปลาได้
ขึ้นอยู่กับอากาศของแต่ละปี
เดี๋ยวเพิ่นก็หลายแล้วกินจนบ่ทนกินเลย
โอ้ย
แทงเบิ่งก่อนบ่องได้อ่อน อุ้ย อุ้ย เออ เขาบ่มีด
มีนะเขาโพด
อืม นี่ซ้ำนี้ก็ได้แกงแล้ว พ้นใช้เสียม อันนี้ก็ว่ามีดก็จะเอามา ปาดเห็ดเพิ่นว่าได้ ปาดแนวกินปาดบักม่วง นี่ เฮ้ยอันนี้สิทูดเก่ง
อืม
น่ะ วิดวิว นอนหนึ่ง
คันบ่เอานี่แห้งถิ่มซื่อๆเดะนี่
ก็สิขึ้นอยู่มั้ง
บ่ขึ้น
นะ
ก็บ่แม่นมีดปาดหน่อไม้เนาะ
มีดปาดซีน
มีดปาด
มีดสมปาดสับบักฮุง
มีดปาดสนสมตอน
โอ้ย นี่เห็นบ่
กินได้เด้อครับ นี่ทางหน้าซื่อๆเปลือกมันซื่อๆ
กินได้อยู่ มีอีกบ่อ้าย
เห็นแล้วครับ
เจ้านั่นแน่บ่ค่อยเห็นดอก
เห็นอยู่เห็นหน่อแห้ง หน่อแห้งอะไรโพดพี่น้อง
ไปพอแล้วพอได้กินได้ยาเก้าแล้วค่ะพี่น้อง หายากอยู่ โอ้ยมื่นได้นี่ รองเท้าเขาบ่มีลาย
นะ
เออ
เอาดาบสูตรมา
โอ้ มาหาบกันเนี่ย
บ่มีหนามดอก
ฮะ
บ่มีหนามไผ่เชื่อผม
ของ ไปไม่เฮือแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยบรรยากาศดีดี พามาเที่ยว พาคุณป้าคุณแม่ มาเที่ยวป่า ไปพอดีได้เห็ดขอนขาวแล้วก็ได้หน่อไม้ไปแกงใส่กันไปละค่ะลาไปก่อนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์มาไวไปไวมีธุระค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับผมแล้วแรงแล้วมื้อนี้
อืม
สวัสดีครับ
<laughs> เขาทาเนาะ คือเพิ่นก็บ่มีลายเพิ่นเพิ่นเหยียบนี่ <laughs> หอยแหงโค้ง